สวัสดีครับผมประเสริฐ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
พ่อเสริฐ
ครับทีมงานคนมีโชคบุญฟ้ารวยแล้วก็ทุกช่อง รวมพันธมิตรทุกช่องมีช่องได้แน่ล่ะ มีเส้นหน่อยผ้ารวย อะไรนี่
ซอเขียวผ้าด้วยค่ะ
ข้าวเขียวผ้ารวย นั่นนี่
ป้าออนำโชค
ป้าอ่อนนำโชค
ค่ะ
รวยไม่เลิก ตามหาโชคคนมีโชคบ่บอกมูจักเนาะ <laughs> บุญพารวยใจบุญพาจุดใจบุญพาโชคเนาะ
<laughs> ให้ว่าอยู่นี่เบิดทีมงานครับผมพอ
ครบทีมงาน
บุ้ยเนาะ
ด้วยเจตนาอันแน่วแน่แล้ว ที่เดินทางด้วยดีเราเพราะว่าไอ้ รู้สึกว่าครูบาอาจารย์เพิ่นดีใจนำเฮาอยู่ รู้สึกว่ามื้อนี้ก็ เมื่อกี้ขึ้นไปมันเห็นยังไปเกี่ยวกับปิงอีก
อืม
เงียบเอามือนี้ได้เงียบแล้วบ่นี่
น้อยหนึงล่ะ
เอาเดี๋ยวให้ผมเว้าซะก่อนที่แรกบาดนี้บ่คิด ว่าสิได้มาหาพ่ออีกรอบนึงดินี่นึกว่ารอบที่แล้วนี่จบเรียบร้อยแล้วโค้งสุดท้าย
แม่ แม่นครับก็ว่าสรุปแล้ว
มื้อวานนี่โทรหาผม10สายผมจนบ้าดเกิดอีหยังขึ้นพ่อเสริฐโทรมา10สายบ่ได้รับข้าจะไปซิดเบ็ด ครับ <laughs>
ทิศบิด
ก็ยังว่าเมื่อก่อนนี่นึงที่พ่อที่เฮาลงคลิปสรุปตัวเลขไปนะ
แม่น มือก้อนไปแล้วแต่ว่าพอเกิด คือจังสิแม่นเพิ่นย้ำอาจารย์เพิ่นย้ำนะเพราะว่า เมื่อวานนี่ตอบไลน์ FC อยู่เบิดมื้อเครื่องมื้อพอดีเมื่อยหลายเมื่อยแล้วก็เลยเทิงรับลงไปประมาณจักที่มันว่า5 นาที 10 นาทีล่ะ
ครับ
เจ้าหน้าที่พันว่าได้ขับรถคู่ใจนี่ ขับไปจักไปใส่บุขับรถเป้านี่ล่ะ รถปันหักก็ยังสิหักลงทางสู้รูสู้เอาเบรกแต่เก่ารถคันนี้มันเบรกดีเนาะเอาที่เบรกบ่อยู่บ่น่ะด้วยสัญญาณของคนขับรถบ่คำว่าที่เบรกบ่อยู่ก็เลย ดึงเกียร์ถอยบ่พอจะถอยแล้วมันอาดลาดอาดลาดอาดลาดได้บ่ เบิ่งกระจกหลังคนมันเต็มอยู่ตายลงไปเหยียบคนซะแล้วบ่เบรกบ่อยู่
ถอยหลัง
แม่นถอยหลังบักถอยแบบประเภทที่ว่าห่วย ว่ามันเขาอันนั้นพุ่นล่ะรถไอ้คันเนี่ยถอยบักคักบักแน่ได้ถอยอย่างเดียวเบรกก็บ่อยู่ถอยอย่างเดียว
ถอยหลังอาลาอาลาไปว่าติ
เบิ่งกระจกหลังมันคนยืนเต็มอยู่ถนนบาดตายมันเหยียบคนซะเนาะบาดเลยว่า
เหยียบบ่วันนี้พ่อ
บ่เหยียบบ่เหยียบ
โอ
บ่เหยียบ
้แสดงว่าบ่เหยียบบ่มีศูนย์เพราะว่าบ่มีคนตาย
บ่มีคนตาย บ่มีคนตาย
<laughs> เหยียบเนาะนี่เหยียบเนาะนี่เนาะรถคู่ใจว่าติไม่ใช่มอเตอร์ไซค์คันที่มันออกงวดวงหนึ่งเนาะ
บ่มันมอไซค์แต่ว่าเป็นรถคู่ใจคันนี้
รถคู่ใจที่เอาไปแก้ไม่แก้ใดนี่บ่ครับ
แม่นอีแตนคู่ใจนี่แหละ
รถอีแตน
พอรถคันนี้สภาพเป็นที่ส้มแต่ว่า สภาพเครื่องสภาพเบรกเบิ่งนั่นดีบัดแกไม่ทีละ3
ครับ
ตันไปขายบ่เป็นหยัง
ครับ
แต่ว่าในความฝันนี่ฝันว่ามันเบรกบ่อยู่มันลวง แล้วเข้าเกียร์ถอยมันถอยเลยบานถอยอาดลาดอาดลาดเลยแสดงว่าเพิ่นมาย้ำแล้วว่าเลขต้องอยู่รถคันนี้แน่นอน
ครับ
บ่หนีรถคันนี้
อยู่รถอีแตนคันนี้
แม่นละอยู่ทะเบียนนั่นละ บ่มีอื่นดอก เครื่องกับเครื่อง110บ่น่าสิเกี่ยวนะเพราะมันถอยหลังแหม
ครับให้ว่าพ่อคิดว่าจะเป็นการฝันย่ำตัวเลข
แม่นฝันจำตัวเลขคักปานหยังเพราะว่าเบิ่งแล้ว
บัด
แต่เก่ามันสิบ่ฝันเกี่ยวแบบนี้
ครับ
มันทีโพด
ครับ ทีโหดที
มันทีโพด
บ่ทีจังไดมื้อเช้านี่ก็ยังฝันอีกแล้ว
เออมื้อเช้านี่ไปนอนลงแป๊บนึงพันปีงจับขาตัวบางแง่อีกว่าเนี่ย
พูดน่ะ เกี่ยวกับปิงดิ
แสดงว่าแปดนี่ก็ได้ก็มี
มาเนาะพ่อเนาะ
มาแปดนี่ก็มาขันพันแปดนี่นะ
เอาเดี๋ยวบัดนี้เดี๋ยวอีปิงกัดขาเนาะมื้อเช้านี่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
งีบหน่อยนึงแสดงว่าตอนนี้ผมโทรมาเมื่อกี้นี่ ตื่นมันมาหันงีบพอดีผมโทรมาพอดีมาปลุกเลย
เงียบพอดีเงียบพอดีเงียบพอดี แม่น เพราะว่าพอกะระบังอยู่ว่าพอนัดไว้แล้วระบังอยู่
<laughs> โอ้ย ครับ เดี๋ยวเด้อเอาเบื้องเลขชุดที่สรุปไปให้ฝันเอาบ่แม่นคลิปก่อนหน้านี่
อืม
พอยกขึ้นอีกจังหน่อย
ยกปืนแล้วพ่อ
เอาวันนี้ซูมซอยกันซูมเด้อกล้องหลาย <laughs>
ไกล
เดี๋ยวเด้อครับซูมกล้องให้หมดสุดโตซะก่อน คืออยู่ในแต่ตัวนี้ นี่เป็นตัวเลขชุดที่สรุปไว้ให้คลิปก่อนหน้านี้ เลข วิ่งพ่อเสริฐให้วิ่ง เด่น9รอง1กัน8ให้ลักหน่วยบนไว้9กับ0ลักหน่วยล่าง1กับ3ครับเลข3ตัวนี้มี0 5 5 7 3 9 1 8 7วงไปที่739บน2ตัวมี1 8 3 9 0 5แล้วก็87วงเน้นไปที่18อันนี้เน้นตามสูตร39เน้นตามที่มักตามที่พ่อเสริฐชอบส่วนล่างมี3 3 0 5 7 3 4 3 6 3 0 7ครับแต่วง3หางคือ3 3 0 5แล้วก็73ตัวที่วิ่งลูดคือให้วิ่งลูด3ตัวเดียวบัดนี้มีตัวเลขความฝัน นะครับ ตรงที่นิ้วพ่อเสริฐบังอยู่นั่นแหละนะครับ
เอาขยับให้เอาขยับให้ก่อนเอาขยับให้
จับมุมเทิงพอทั้งนี้จับมุมเทิง
เอออันนี้บ่
ครับผม เอาโอเคฝันคืออีกับปิงให้ว่าไอออกมา อีกับปิงตกปุกออกมา3ตัว
แม่นอีปิงสามตัว
ครับ
สามตัวแต่ว่าสองตัวหน่อยตัวหนึ่งใหญ่
ครับ
มันเป็นปริศนา สองตัวหน่อยกับตัวหนึ่งใหญ่มันเป็นปริศนา
ครับ ปิง3ตัวนะครับ ก็เลยตีเป็น83
อันนี้คนมีโชคเขาไม่ได้ตีมันแต่คนมีโชคตี 83
คนมีโชคตี ครับคนมีโชคตีเป็น 83นะครับแต่ว่า
อืม
FC ท่านอื่นสิ ตีเป็นตัวอื่นกะบอว่ากันเนาะครับ
อืม
แล้วก็ล่าสุดฝันว่าได้ขับรถอีแตนถอยหลังทะเบียนรถคือ
ทะเบียนรถคือ3189
เขียนเพิ่มกันสีเขียนหมองไหนเนาะบาทนี้เนาะ
ทะเบียนรถ
ครับ3189นะพ่อเนาะ
แม่น
บาดนี้พ่อได้ครับขับถอยหลังเด้
มันถอยหลังไล่จากตัวหนามาหลังเลย
ครับ
ไล่จากตัวหนามาหลังเลยคือยังไอ้คนที่โชคบ่เลี้ยงไอ้มอไซค์คันเมื่อกี้ว่าตัวหนาแต่อันนี้มันถอยหลัง
ครับ บาดนี้ถอยหลังนี่ พ่อสิจับตัวไหนครับคิดว่า
พอเสร็จว่าสิจับบักเด่นๆเลยบัก1บัก318เลย ตัวเก้าก็บ่ทิ่มบักเก้าบัก98บัก918ก็บ่ทิ่มแต่ว่าบัก318นี่น่าจะแห้งพอเกี่ยวกับปิงพอเนี่ยปิง3ตัว แล้วตัวนี้ตัวหนึ่งเขาก็ต้องวิเคราะห์ว่าปิงเป็น8แต่ว่าที่แรก3แต่มันก็มี1มาแทรกอยู่ตัวหนึ่ง มันก็ตัวเดียวกับรถเด็กรถ วิเคราะห์ใช่กันเหรอ
พ่อจับ318มัน
แม่น
บ่จับ918บ่พ่อสามตัวหลัง
บ่ 918ก็จับอยู่นี่เด้ก็พอจะจับไปถ่ายอยู่นี่เด้
ใช่ไหม
เนี่ยจับไปถ่ายอยู่นี่นี่นี่จับไปถ่ายอยู่นี่นี่
189
โอ้918โอ้อันเด่นโอ้918นั่นบ่พ่อ
แม่มันเป็นเลขสูตรแต่เก่าอยู่แล้วนะ
โอ้
มันเป็นเลขสูตรตัวเก่าเขาอยู่แล้วแล้วความฝันมาเกี่ยวแสดงว่า
ครับ
งวดนี้คือว่ารอดยากอยู่ แต่ตามที่พ่อเสือไอ้คือรอดยากก็เป็นแบบนี้นะรอดยากเลยแหละ
ครับ จับสามตัวมาอีกอันหนึงคือ318มันบ่พ่อ
แม่นแม่นแม่นพอมันถอยหลังเนี่ยทะเบียนรถมัน33189แม่ทะเบียนรถไหม
ครับ ครับ ทะเบียน3189ให้ว่าเกี่ยวกับ8นี่คิดว่า8นี่มาแน่ๆ
มาเนี่ยเพราะว่ามันฝันเกี่ยวกับปิงพร้อม
คิดว่าจักเปอร์เซ็นต์ดีพ่อเก้าเลข8นี่
ห้วยเอาเต็มร้อยรถงวดนี่คันเกี่ยวกับปิงนี่
เลข8นี่เต็มร้อยเลย
แม่น 3มันยังคงที่8ก็ยังคงที่
ครับ
คือ
โอ้
พอจะบอกว่า1เป็นตัวเดินนั่นแหละ1นี่เป็นตัวเดิน
นี่เด้ อครับพอเสิร์ชจับเลยนี่ฟันเน้นตัวนี้ออกมาแล้วบาดนี้739 318และ918
แมนสามหางอย่าถิ่ม
นะครับสามหางนี่เลยบาดนี้เป็นตัวเน้นแล้วบาดนี้สามหางนี่
อย่าถิ่มเด็ดขาดพอคันมันมากก็มาตรงๆแล้วบาดนี้
ครับ
พอเสือคิดว่าบ่ลงล่างพอมันสิลงล่างมันบ่ลงเด้รถมันสิลงน้ำแต่พอเสือเบรกอยู่เด้เบรกอยู่ล่ะเข้าเกียร์ถอยมันถอยเลยเด้บาดนี้ แสดงมันบ่ลงล่างมันต้องอยู่บน
ผมก็มักอยู่ที่พอเลข8งวดนี้ ผมว่ามันสิมาคู่กับหนึ่งนี่แหละความคิด
บ่เรื่องพอเสือที่แรกบ่มักเด้
ตอนแรกอะครับ
ที่แรกบ่มักเด้บ่มักแปด
ผมว่า8
มักเก้ามักนั่นมักสามมักเก้าเด้
ครับ บานี้บังเดี๋ยวเด้อเลขพอเสิร์ตตอนแรก8อยู่ทั้งหน้าเด้
แม่นแม่น
ตอนแรก8อยู่ทั้งหน้า
อืม
บานี้บ่มากก็เลยเอามาไว้หลัง
แม่น
<laughs> นี่หน้าไหนพอหน้าแรกที่พอเฮ็ดไว้ นี่เห็นว่านี่คือหน้าแรกที่พ่อเสริฐเฮ็ดไว้ครับ ตอนที่เป็นสูตรเต็มเป็นชุดเต็มเลย
ชุดต่องวด
มันเป็น8 1มีเด่น8ล่อง1กัน9ตอนแรก8อยู่ทั้งหน้าบังเอิญว่าพ่อเสริฐบ่มักเลข8ทั้งที่สูตรทำออกมาได้ตัวเด่นที่สุดคือ8มานี้บ่มักเลข8ก็เลยย้ายไปทั้งหลัง
แต่ข้างหลัง
เอาไปเป็นตัวกันซะ
เป็นตัวกัน
สุดท้ายแล้วอาจารย์เพิ่นเห็นแล้วบ่แม่นแล้วเด้ลูกศิษย์เฮ็ดบ่ถูกแล้วบัดนี้
มอง
<laughs> มาฝันย่ำมานี่ ไอออกมาก็เป็นปิ่ง3ตัว
แมน
มาเกี่ยวกับ 8ฝันเกี่ยวกับรถ
ไม่เกี่ยวกับแปด ก็ยังเป็นตัวเก่าอีก
ก็ยังเป็น 8ล่าสุดเมื่อเช้านี้ยังว่าฝันอีกว่าปิ่งกัดขา
ปีนจับขาอีก
จับขาเนาะพ่อบ่ได้จับเท้าเนาะบ่ได้จับตีนจับเท้า
บ่ ว่าจับพอตีนนี่
โอ้ฮะ
จับพอตีนแล้วเดี๋ยวเอาตีนถุยดินเลย
บ่
ตัวบักใหญ่เลยปีนข้าวพุ่นอ่ะ
เลี้ยงข้าว
โอ้ย จับตีนเลยบ่ คันจับตีนเนาะคือบ่ได้จับ58ไว้เนาะบาดนี้เนาะ
มันบ่มีเกี่ยวกับหาได้เลย
บ่เกี่ยวกับหาเนาะพ่อเนาะ
เพราะตำราพอเสร็จบ่มีหาได้งวดนี่
บ่มีหา มีตาราง05
เออ05 มีอยู่
ครับ มีตาราง 05 เอา
แม่นเท่านั้นแหละ
โชว์อันนี้
สิโซ่เราบ่เอา
เอาโชว์อันนี้ที่บาดนี้เอานี่พ่อเอาสรุปแล้ว นะครับสรุปแล้วพ่อเสริฐหลังจากที่ฝันแล้วนะครับสรุปว่า เน้นให้อีกเพิ่มมาอีก2หางครับเลข3ตัวด้วยครับที่เน้นเพิ่มมานะครับก็คือ318กับ918
แม่นเลขสองตัวยังคงที่บ่ขยับขยาย
ครับบ่ขยับ
เลขสองตัวคือเก่าอยู่เพียงแต่ว่าเพิ่มเลขสามตัวขึ้นมาเพราะว่าเอาความฝันมาเป็นไง เพราะว่าตามไอ้สูตรคำนวณนี่ เพิ่นว่า เลขอิหยังกะสร้าง คันความฝันจะถิ่มเด็ดขาดเพิ่นว่า
ครับ ฝันกับว่าเป็นฝันเที่ยเดียวย่ำ3 รอบแล้วครับ
แม่นย้ำสามรอบแล้ว
ย่ำ3รอบแล้วเพราะฉะนั้นนี่ตอนนี้คือว่า8มา100เปิดเกิน100เพราะเสือบอกเกิน100
เพราะว่าสงสัยอาจารย์เพิ่นสิรู้จักว่ามี
เลข8
FC อยู่ทางนอก
ครับ
พร้อมที่สิเข้ามาซอยเหลือเฮาแล้ว
ครับ
อยู่ทางนอกถ้าหากงวดนี้ผ่านฉลุยนี่ รับรองบ้านพ่อเสริฐบ่ได้อยู่นี่ดอกอยู่ข้างหลังแน่นอน
คือสิเฮ็ดออฟฟิศให้อาจารย์
แม่นคือสิย้ายบ้านออกไปอยู่ข้างหลังแล้วก็เฮ็ดออฟฟิศอยู่หน้ารถนี่เพราะว่าหม้องบริเวณนี้ก็สิเทเป็นพื้นเป็นโค้งๆไกลๆไปถ้ารถมาจอด
นะครับ ครับ เฮ็ดออฟฟิศก็บ่ได้ว่าสิเฮ็ดยากดอกเฮ็ดเป็นห้องขึ้นมานะครับแล้วก็
แม่นเป็นห้อง
มีตรงมีโต๊ะแล้วก็มีสมุดกับปากกา
แม่น แม่นแล้วบัดนี้แนวที่จะมาถวายเพิ่นบ่อัน ดอกไม้ธูปเทียนก็อีกส่วนหนึงแต่ว่าแนวที่จะมาถวายเพิ่นก็คือ สมุดกับปากกากับเครื่องคิดเลขมี3อย่างเพิ่นเอาเพิ่นเอา
เครื่องคิดเลขนำบ่พ่อ
แม่นมี3อย่างเขาสิเอาหยังก็ได้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึง
ครับ
แนวนั้นแนวที่มันจะเอา เพราะมันเป็นนักธุรกิจ
ครับ อาจารย์ พ่อเสริฐเข้าใจนะครับว่าตามสไตล์การแต่งตัวของเพิ่นคือเพิ่นใส่สูท
แม่นคือเดี๋ยวนี้พ่อเสริฐสิคันมันงวดที่ผ่านสุริก็คือสิหาไอ้เจ้าภาพที่ว่าสิเอาหุ่นมา
คือนักธุรกิจ อืม
บ่เรียกสูตรหยังเฮามาเอาแต่งแต่หาคนที่เอาหุ่นมาหุ่นกับไอ้นั่นก็ได้หุ่นพลาสติกก็ได้หรือว่าหุ่นหยังก็ได้หุ่นพอไส้
ครับ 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 ที่ว่าสิเฮ็ดนี่บ่แม่นว่าเพิ่งคิดนะครับ เพราะว่าอาจารย์เคยบอกไว้แต่โดนแล้ว
บ่แม่น เพิ่นบอกไว้แต่20 ปีขึ้นหลังแล้ว
บอกว่าให้เฮ็ดออฟฟิศให้เพิ่นเด้อหลังจากที่
เพิ่นปฏิปไตยให้ความรู้ให้เฮา
ครับ
ตั้งแต่สมัยตะกี้พอเสือพอท่านรู้หยังจักแนวบ่ต้องอยากมาตัวเลข
ครับ
เพิ่นก็บอกไว้เพิ่นทำนายล่วงหน้าไว้ได้ว่าคุณเสิร์ชภายในวันข้างหน้า เพิ่นบอกให้ระวังเพิ่นว่า รถจะเต็มบ้านบริวารจะเต็มเมืองแต่ว่าตอนนี้มันสำเร็จแล้ว
ครับ
ความนี้สำเร็จแล้วเพียงแต่ว่าขอเพิ่นสิ่งที่เพิ่นขอเฮาบ่ทันได้เพิ่น
ครับ
ขอแค่นั้นขอแค่เฮ็ด
ออฟฟิศ
ออฟฟิศเล็กๆแค่นั้นบ่แม่นใหญ่ครับ
ออฟฟิศน้อยๆนะครับ
แม่น
มีสมุดมีปากกาแล้วก็เครื่องคิดเลขให้เพิ่น
แม่น แม่นแม่นคือของเพิ่น
ครับ เอาโอเคครับพ่อบัดนี้พ่อเอาลงซะ
ครับผม
ชัดเจนแล้วนะครับ เน้นเลข3ตัวมาเพิ่มอีก2หางนะครับถึกใจแค่เลข8นี่
แต่ความมักความแม่นผมบ่มักได้เลข18ผมบ่มักเด้
ผมคือมักแต่พ่อ ผมสิเน้นตัวนี้แหละผมว่า มักเลข 18 17
แต่ว่าความฝันย้ำแล้วย้ำอีกนั่นบ่มักว่าความฝันย้ำแล้วย้ำอีก
ครับ
แล้วก็อีกอันนึงไอ้สังเกตมันเนี่ยนะเนี่ยตัวจับเลขวินไว้เห็นบ่
ฮะ
จับเลขวินไว้มันก็ไปตรงกันครับทะเบียนรถได้เลยเนี่ย
อ๋อ
เลขวินน่ะ
3เลขวินนั่นบ่
แม่นมัน
3918 นั่นติอ๋อ
เลขวินพอเสริฐนี่บ่หลุดเด้ เล่ามือนั่นก็เข้า
ครับ
ทั้ง4ตัวเพิ่นเล่ามือนั่น
ครับ
เลขวินน่ะ FC ได้บักกันบักมหาศาลเลยมื้อนั้นบัก05ไปอีสานล่างได้เต็มที่กันมื้อนั้น
ครับ เอาโอเคครับพ่อ
ครับ
ท่านตัวบาดนี้ก็สิครบแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับบาดนี้ก็สิรบกวนพ่อซ้ำนี้เด้อครับบาดนี้
เอา ครับ
ครับขอบคุณพ่อหลายๆครับ
ครับสาธุสาธุสาธุ